สายเบียร์สะดุ้งส่างเมา ขนาดว่าเศรษฐกิจไม่ดีดื่มเบาๆลดการใช้จ่ายดื่มแล้วเนี่ยนะครับบริษัทเบียร์ยักษ์ใหญ่อันดับ2ของโลกยังไปไม่รอดปลดพนักงาน 6,000 คนนะฮะ ไฮเนเก้นเป็นบริษัทที่ผลิตเบียร์ใหญ่อันดับ2ของโลกนะฮะแล้วก็มีแบรนด์ในเครือของไฮเนเก้นเช่นเบียร์ไทเกอร์เบียร์แอมสเทลอันนี้ก็มีขายในไทยนะครับแล้วก็ไฮเนเก้นก็นะเป็นเบียร์ที่คนไทยก็ติดหูติดปากกันอยู่พอสมควรนี่นะครับก็ประกาศงี้ฮะ ว่าบริษัทจำเป็นต้องมีการตัดลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วยการปลดพนักงานของบริษัทไฮเนเก้นขั้นต่ำ 5,000 คนนะแต่สูงสุดจะถึง 6,000 คนทั่วโลกไม่ใช่แค่เฉพาะในเนเธอร์แลนด์นะครับการปลด 6,000 คนเนี่ยคิดเป็นทั้งหมด 7% ของจำนวนพนักงานของบริษัทไฮเนเก้นที่มีทั้งหมด 87,000 คนทั่วโลกเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งระดับบริหารสูงสุดแล้วก็การตัดลดค่าใช้จ่ายเพื่อควบคุมต้นทุนนะของทางด้านไฮเนเก้นเขานะครับแม้แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO ของไฮเนเก้นคนใหม่ ยังหาไม่เจอเลยเพราะคนเดิมเขาลาออกไปแล้วตอนนี้ก็เลยเหมือนสุญญากาศคงจะต้องมีการแต่งตั้งรักษาการกันนี่นะครับทีนี้ปรากฏว่าตรงนี้ก็เลยมีนโยบายต่อเนื่องว่าทำยังไงก็ได้ที่จะต้องตัดลดควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้เพราะขนาดคนดื่มเบียร์ยังดื่มน้อยลงเลยฮะนะฮะทีนี้สาเหตุคืออะไรครับ สาเหตุจากทางด้านของการที่ไฮเนเก้นซึ่งเป็นผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่อันดับ2ของโลกเนี่ยนะครับจำเป็นต้องตัดลดค่าใช้จ่ายปลดพนักงานขนาด 7% ของพนักงานทั่วโลกเนี่ยมันมาจากแน่นอน ยอดขายต้องไม่ดีแน่แล้วเขาก็ยอมรับเลยนะครับว่ายอดขายของไฮเนเก้นทั้งภาพรวมนะแล้วก็แบรนด์เบียร์ย่อยๆที่อยู่ในเครือของเขาเนี่ยฮะไม่เป็นไปตามเป้ายอดขายไม่เข้าเป้าลดลงเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็เห็นชัดเจนครับว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาแล้วก็ซบเซามาแล้วมันก็เลื้อรังมาตั้งแต่หลังโควิดจนกระทั่งถึงในปัจจุบันเนี่ยเจอทั้งเรื่องภาษีสูงของอเมริกาเจอทั้งเรื่องการกีดกันทางการค้าและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็เป็นไปอย่างเปราะบางกระจัดกระจายไม่เหมือนก่อนโควิด -19 เนี่ยนะครับเลยทำให้ผู้บริโภคสายดื่มเบียร์ทั่วโลกคุมค่าใช้จ่ายฮะเรียกได้ว่ารัดเข็มขัดนี่ขนาดเบียร์ขวดหนึ่งยังกินน้อยลงกันเลยเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าผู้บริโภคทั่วโลกตอนนี้เขาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเรื่องดีนะฮะเป็นเรื่องดีมากที่แบบว่าหนุ่มคนรุ่นใหม่เดียวนี้นะครับไม่ดื่มเบียร์เมาราน้ำกันแบบเหมือนสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่กันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าดูแลใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งในขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเบียร์ถ้าดื่มเยอะน้ำหนักมันขึ้นถูกไหมฮะก็มีการใส่ใจเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ยาทางเลือกเพื่อที่จะคุมแล้วก็ลดน้ำหนักซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เลยตัดการใช้จ่ายในการดื่มเบียร์ออกไปเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าปัจจัยที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจรู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเบอร์1เบอร์2ตลาดนั้นขายไม่ดีก็ต้องสู้กันอย่างแข็งแรงแล้วก็รุนแรงถูกไหมครับก็ทำให้ตลาดการแข่งขันของเบียร์เนี่ยมีความรุนแรงเข้าไปด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับอาการนี้ก็เลยสะท้อนมาถึงไฮเนเก้นก็บอกว่าไม่ไหวจริงๆนะครับนอกเหนือจากตัดค่าใช้จ่ายปลดพนักงานลงแล้วเนี่ยนะฮะไฮเนเก้นยังประกาศเลยนะครับว่า เดิมเนี่ยนะคิดว่าปีนี้2026เนี่ยจะมีกำไรประมาณ 4-8% ก็ไปหั่นตัวเลขนี้ทิ้งอีกเหลือเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหมฮะมีกำไรแค่ 2-6% เท่านั้นก็ทำให้นักลงทุนผิดหวังแหละครับนะฮะงานนี้แต่ก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าที่สุดเนี่ยแม้แต่ตลาดสายเบียร์เองก็ยังต้องรัดเข็มขัดมากจนถึงขณะนี้นะครับ